ยาคู มินอยู่ไหนก็ไม่รู้อ่ะอันนี้มีอะไรบ้าง มีเอ้ย แบนเดดเอามา
จับจับ
จุย จุยจุยจุยเอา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 ให้หมดเลย เข้าเกมมาก็ทำอาหารก่อนเลยละกัน ขั้นตอนการทำอาหารนะคะ เนี่ยนะ อีก ดับ ทำยังไงนะ ทำอาหารยังไงนะ อ๋อ นี่ไง นี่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  ก็หยิบวัตถุดิบขึ้นมาอือนั้นแล้วก็ อ่าฮะ อ้าวอ๋อยังไม่ได้เปิด แล้วมันจะสุกไหมเนี่ย
อันนี้เหมือนเราเอาแค่เอาไป ปิ้งในเตาถ้าอยากทอดต้องกดที่กระทะแล้วก็แบบใส่ใส่ของช็อปลงไปอะไรแบบนี้
อ๋อ ทำไมก่อน
อุ๊ยมันมีให้ซ่อมด้วยเหรอ
แก๊ป ชึบ แล้วก็ อ่า อย่างนี้นี่เอง <gasps> ทำไม่ได้
อืม
ยอยอยอนี่คือทายอแล้วเหรอ
อุ้ยอุ้ยไม่มีอาวุธเลย
Run.
นั่นกำลังงานเข้านั่นกำลังงานเข้า มาแล้ว ตัวต่อตัวไม่ถือว่าลุม อืม แล้วก็วิ่ง นี่แน่ นี่แน่ อืมคืบคืบ
เอ็งตายเหรอ
เรากำลังอยู่ในโลกที่มันสิ้นหวังนะคะ อ่ะได้ได้ฝูงใหม่มาอีกแล้ว อุ้ย พี่อยู่ไหนนะหนูพาเพื่อนไปหาหนูมีเพื่อนเยอะมากเลยตอนนี้
อยู่
เพื่อนรักหนูสุดๆ โอ้โห แล้วน้องจะสำรวจบ้านได้ไง ต้องเคลียร์ซอมก่อน มาแล้วลูกมาลูกโอ้ยตาลุง
หนียังนัก
ว้าว คนฟันแล้วค่ะเราต้องเคลียร์ต้อง เอาออกมา อันนี้เร็วนี่เร็ว กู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 
เปิดเตาอบทิ้งไว้ไฟมันจะไหม้
มา
ไม่รู้เหรอ
ตัวต่อตัว
ถ้ามันทิ้งไว้นานๆมันจะไหม้
อ้อ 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 easy easy อ๋อมีแหวนมีแหวนแต่ว่าไม่มีค่าเลย ริบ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 เอา เอามาให้หมดต้นนะให้หมดได้ไปแล้วตัวหนึ่งนะคะ อุ้ยนี่ไงเรามี
แก้ผ้าชมบี้
เอ๊ะ ประตูล็อก ไม่นะ อาจจะโหดร้ายไปบ้าง เอ้า เราจะเข้าบ้านยังไง มันล็อกไปหมดเลยอะ
มีหน้าต่างหน้าต่าง
หนูเปิดทุกหน้าต่างแล้วเนี่ย อ๋อ ได้แหละ ได้อัน เอ้า มันไม่เข้าอะ
กด E ค้าง
เปิด อื้อ เออ โอเค โอเค แล้ว แล้ว ปิดได้ไหม ไม่ได้ด้วย โอ้ยากเลย สำรวจบ้านกันนะ อันนี้มีอะไรบ้างนะ ไม่มี อุ๊ย ห้องครัว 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 รูทออ ตู้เย็น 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 ตู้เออ
ที่หลังไหนน่ะ
อ๋อ โอ้ไม่ อยู่ตรงสายกลาง ไม่ใช่สายกลาง ต้องมองแบบยังไง
ตรงใกล้ๆถุงฟ้าฟ้านั่นไหม
เอาอยู่ตรงแอล ตึกฟ้า ไม่เจออะมีแต่สีเขียวกับเหลืองกับม่วง
ใช่ ไอ้ มันสีม่วงเหรอมันไม่ใช่สีน้ำเงินหรอ
ไม่มีอาวุธเลยอะ
แน่นอน
หนูต้องเอาอาวุธไป
แต่กระทะแค่ หยิบกระทะ <laughs>
กระทะไม่ได้หยิบ โอ้ยพาต้าอุ้ยพาต้าหยิบไปไหมสี
หาอาวุธอาวุธก่อนไหม <laughs> หาอาวุธก่อนแล้วค่อยทำอาหาร
<laughs> นี่ไง เอานี้ได้ไหม เขาเรียกว่าอะไรนะตะหลิว
นี่ไง อาวุธฟิดเดิล ฟิดเดิลแพนอะ
อันนี้ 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 เอากระทะตีหัวมา พร้อม พร้อมมีตัวไหน ว้า สี่ ทุบ ทุบ น้องมี hammer น้องไปเผื่อ
เยี่ยม
แจกไปในนี้มีอะไรไหมนะ
เปิดมวย
อืมโอ๊ยเปลี่ยนกางเกงดีกว่า
อืม
กางเกงเอ้ย แต่ว่า เออ ไม่เป็นไร เออ ดูที่ขึ้นเยอะ หมดแล้วอะ ยัง มีห้องน้ำ อืม อันนี้อะไรอะโอ้ย hoodie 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 แต่ว่าน้ำหนักเกินอะไม่มีกระเป๋าอะ มันมีข้าวเยอะมาก มีกระป๋องแต่เปิดไม่ได้ ไม่นะ ได้เวลาหมู่บ้าน บ้านนี้เคลียร์แล้ว อืม เยี่ย เกีย ช่วยไม่ได้นะ อย่า อย่าเข้า มา ใกล้ สามหนึ่งไม่ถือว่าลุม ไม่มี
อืม
โอ้ no มุมนี้ไม่หัด มุมนี้ไม่หัด มุมนี้ไม่ทัน นะ เดิน วิ่งไปอุ้ย มาถึงแล้วอามาไม่หยุด ไอเด็กพวกนี้
คือ
นี่ไง
ขอบคุณ follow ครับ
police station
ไอ้ ที่อยู่ด้านขวา
ว้าวว้าวว้าว น้ำหนักเกินอะไรอะร้อนเกินกระหายน้ำ ตัวเปียก แพนิคใจเต้น กูขอ ชุด หน่อย นะ รู้ได้หมด รู้ได้หมด
อุ้ยอุ้ยยังอ่ะเจอแล้วอยู่ไหน
โอ้ย ซอมบี้มีปืน มาเร็วพร้อม No ได้ตวงทักปุ๊บชีวิต
ตัว
สิ้นสลาย
<coughs> พอตัวหนามันปีนนี้ไม่ขึ้นนะมันปีนรั้วไม่ได้
ไม่นะ ลาก่อน ฮือฮือฮือ ฮือ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น